ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ต่างก็มาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆในยุคที่คนยังไม่รู้จักคำว่าเชื้อโรค สบู่ก้อนนี้จากพี่น้องตระกูลลีเวอร์เป็นจุดเปลี่ยนด้านสุขอนามัยช่วยชีวิตคนไว้มากมายทั่วโลก ก่อกำเนิดยูนิลีเวอร์ องค์กรที่มองเห็นคุณภาพชีวิตของผู้คนมาก่อน แม้ช่วงสงครามที่ความสะอาดเป็นเรื่องยากที่จะเข้าถึง ยูนิลีเวอร์ได้ส่งรถอาบน้ำไปช่วยเหลือผู้คนมากมาย คุณค่าที่ค่อยๆสร้างมูลค่า ต่อยอดสินค้าให้ครอบคลุมทุกครัวเรือน และถึงเวลาที่การเติบโตทางธุรกิจจะกระจายสู่วงกว้าง เป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ Unilever Life ธุรกิจที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น เปลี่ยนแนวคิดการดูแลสุขภาพและความงามด้วยสินค้านวัตกรรมที่คิดค้นวิจัยตั้งแต่ระดับเซลล์เพื่อผลลัพธ์ที่เหนือกว่าทั้งภายในและภายนอก นี่คือธุรกิจที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเติบโตไปกับเรา
ลดภาระรายจ่าย เพิ่มสภาพคล่อง มีเงินออม
เปลี่ยนวัยเกษียณให้สนุก มีสุขภาพแข็งแรง
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่เราชอบเป็นอนาคตที่พึ่งพาได้
เปลี่ยนการใช้ชีวิตให้เป็นธุรกิจ แชร์สิ่งดีๆให้กันและกันผ่านโซเชียลมีเดียได้ทุกที่ทุกเวลา แพลตฟอร์มที่พร้อม support ในทุกมิติของการทำธุรกิจ ธุรกิจเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพด้วยแผนสนับสนุนรายได้ เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นผู้นำเพื่อคุณคนเดิมที่เก่งขึ้นสวยขึ้นสุขภาพดีและประสบความสำเร็จ เป็นสังคมที่พร้อมดูแลและสนับสนุนกันและกัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Unilever Life เปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิต